สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับท่านใดที่ติดตามผลงานของน้องกีต้าร์ในรายการดวลเพลงชิงทุนอยู่นะครับ และถือว่าน้องกีต้าร์เป็นศิลปินนักร้องเสียงดี ที่ร้องเพลงได้แทบทุกแนวเลยก็ว่าได้นะครับ และจะมีหลายท่านที่สงสัยว่าน้องกีต้าร์จะไปอยู่ค่ายไหนนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ในคลิปนี้ให้คุณผู้ชมมาดูกันที่โพสต์ล่าสุดของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำคือตอนนี้ไหทองคำกับซองเดอนะครับ ที่คุณผู้ชมอาจจะรู้อยู่แล้วว่าซองเดอก็คือค่ายของลูกสาวครูสลานะครับ โดยโพสต์ล่าสุดของอาจารย์ประจักษ์ชัย แฮชแท็กงานใหญ่ไหและซองเดอ ครูมอบความไว้วางใจ พันธมิตรไห เราต้องช่วยกันขายไปด้วยกันไปได้ไกล และในโพสต์ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แฮชแท็ก วาย เค ใส่เสียงวันนี้ที่ห้องอัดสบายใจสตูดิโอ พร้อมกับขอพร ครูสลา ปลื้มสุดๆ ในการนี้คือ ครูมอบงานให้ช่วยดูและคิวงานศิลปิน ค่ายซองเดอ และว่าที่ศิลปินแกรมมี่คนล่าสุด น้องกีต้าร์นิภาพรด้วย แฮชแท็กกราบขอบพระคุณครูสลาคุณวุฒิให้โอกาสผมประจักษ์ชัยไหทองคำช่วยดูแลคิวงานศิลปิน ค่ายซองเดอ รวมถึงคิวงานของน้องกีต้าร์นิภาพร และนี่อาจจะเป็นคำตอบให้คุณผู้ชมหายข้อสงสัยว่า น้องกีต้าร์นิภาพรแชมป์ดวลเพลงชิงทุน จะได้ไปอยู่ค่ายไหนนะครับ คือคำตอบที่ชัดเจนจากโพสต์ล่าสุดของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำน้องกีต้าร์ ก็คือว่าที่ศิลปินแกรมมี่คนล่าสุดนะครับ และขอแสดงความยินดีกับน้องกีต้าร์ด้วยนะครับ และขอฝากคุณผู้ชมให้ไปติดตามผลงานของน้องกีต้าร์ในรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ